ครับก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับทางมหาวิทยาลัยเราเป็นมากเลยนะครับ
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นมาเพื่อได้โชว์ผลงานของทุกคนในคณะนะครับ ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็ภูมิใจที่มีผลงานโชว์ในนี้แล้วครับ
สามารถร่วมกิจกรรมกับพี่ๆทำให้รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากค่ะ
เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา สำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดพิธีเปิดงาน Open House 2023 ครั้งที่ 13 ภายใต้ชื่องานจุดเกิด ARCH ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ณ ห้องประชุมศรีธรรมราช อาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วม รองศาสตราจารย์ดร.วิรุธ ถิ่นนคร รักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ กล่าวในพิธีถึงการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมทักษะความรู้ทางสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ และการให้ความรู้ด้านวัสดุทางสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบจากบริษัทต่างๆ ซึ่งภายในงานมีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานออกแบบของนักศึกษา สถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ ผลงานศิษย์เก่า และผลงานวิจัย รวมถึงงานสร้างสรรค์ต่างๆ นอกจากนั้นภายในพิธีเปิดงานยังมีการบรรยายพิเศษ โดยรองศาสตราจารย์วิวัฒน์อุดมปิติทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้โปรแกรม Autodesk Revit จากบริษัท VR Digital จำกัด มาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ เทคโนโลยีกับงานสถาปัตยกรรมและการออกแบบ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่น้องๆนักเรียนนักศึกษาในการออกแบบทางสถาปัตยกรรมอีกด้วย